สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ ในปัจจุบันสถานการณ์โรคอ้วนทั่วโลกมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยพบว่า ประชากรทั่วโลกเนี่ยมีภาวะโรคอ้วนมากถึง1ต่อ3 และเชื่อไหมครับว่าแนวโน้มของผู้ชายเนี่ยมีภาวะที่จะอ้วนมากขึ้นกว่าผู้หญิงอีกด้วยซ้ำไป สำหรับประเทศไทยเองนะครับก็มีอัตราที่สูงมากขึ้นเช่นเดียวกัน โดยพบว่าประเทศไทยมีประชากรโรคอ้วนเนี่ยมากสูงเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มประเทศอาเซียน ซึ่งโรคอ้วนทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพต่างๆ มากมาย ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ และในวันนี้ครับ ช่วงคุยกับหมอ เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทกรทองแตง จากภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่จะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับภาวะแทรกซ้อนของโรคอ้วน ว่าโรคอ้วนทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอะไรได้บ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ สวัสดีครับอาจารย์นันทกร
ค่ะ
อาจารย์ครับ คนไทยจำนวนไม่น้อยเลยเนี่ยที่เป็นโรคอ้วน อยากให้อาจารย์พูดนิดนึงครับว่าโรคอ้วนเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างครับ
ค่ะ คือสาเหตุของโรคอ้วนเนี่ยก็อย่างที่หลายท่านคงทราบว่าปัจจุบันเนี่ย การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ครับ
พฤติกรรมการรับประทานอาหารก็มีการเปลี่ยนแปลงถูกไหมคะ ชนิดของอาหารแล้วก็ การที่เราจะใช้พลังงานด้วยค่ะ กิจกรรมทางกายตอนนี้ของเราลดลง เรามีเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะมากนะคะทำให้เราอาจจะต้องเดินเดินนะคะ หรือใช้พลังงานเนี่ย
ที่ออกน้อยลงใช่
น้อยลงนะคะ มันก็เลยพอพลังงานเข้าจากการกินเยอะ แต่ว่าการใช้พลังงานไปเนี่ยมันลดลงนะคะ
ครับ
มันก็เลยพลังงานเข้ามากกว่าออกมันก็เกิดการสะสมนะคะ
ครับ
เกิดเป็นไขมันที่สะสมและน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นและเกิดความอ้วนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ อันนี้เป็นปัจจัยหลักในคนส่วนใหญ่ แต่มันยังมีโรคอื่นๆอีกที่ทำให้เกิดอ้วนนะคะ ซึ่งถ้าเรารักษาโรคเหล่านั้นเนี่ยอาจจะทำให้เขาน้ำหนักตัวลดลงได้ เช่น โรคไทรอยด์ภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ หรือโรค ที่มีความผิดปกติของฮอร์โมนที่ต่อมใต้สมอง หรือว่าต่อมหมวกไตบางชนิด เช่นโรคคุชชิ่งพวกนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเรารักษาก็จะช่วยให้น้ำหนักตัวลดลงได้นะคะ หรือว่ายาบางชนิดค่ะ เช่น ยาปรับอารมณ์นะคะ ยาต้านเศร้ากลุ่มนี้ค่ะ บางตัวอาจจะมีผลทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ซึ่ง ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนก็จะทำให้น้ำหนักตัวดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอันสุดท้ายคือเรื่องของพันธุกรรมนะคะ ก็คือจะมีผลต่อการเผาผลาญพลังงาน ซึ่งอาจจะไม่เท่ากันในแต่ละคนค่ะ
ครับ อาโอเคครับอาจารย์ทีนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้เอ๊ะน้ำหนักฉันก็เพิ่มขึ้นบ้างลดลงบ้างแล้วก็เหมือนกางเกงอาจจะคับขึ้นเราจะทราบได้ยังไงครับว่าเราอ้วนหรือเปล่าเข้าข่ายอ้วนหรือยังครับอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ก็ทำอย่างนี้ค่ะอาจารย์ต้นดูง่ายๆ2อย่างนะคะ1คือเมื่อกี้อาจารย์ต้นบอกว่ากางเกงคับใช่ไหมคะแต่เราก็วัดรอบเอวได้นะคะก็คือถ้ารอบเอวเนี่ยค่ะไม่ควรจะเกิน32นิ้วหรือ80เซนในผู้หญิงนะคะ
ครับ ใช่ครับ อา ครับผม
แล้วก็36เซนหรือว่า90เซน
36 นิ้ว
ขอโทษค่ะ 36 นิ้วหรือ90เซนในผู้ชายอันนี้ค่ะก็จะเข้าข่ายมีภาวะอ้วนหรืออ้วนลงพุงนะคะอันที่2คือดูดัชนีมวลกายนะคะ
โอเค ครับ
ดัชนีมวลกายก็เอาน้ำหนักของตัวเองนะคะแล้วก็หารด้วยความสูงยกกำลังสองความสูงเป็นเมตรนะคะ
ครับ อา ครับ
ถ้าเกิดว่า20ต่ำกว่า23คือเรียกว่ากำลังดีเกิน23เริ่มมีน้ำหนักเกินละ
อืม อา
นะคะถ้าเกิน25ก็คือเข้าข่ายมีความอ้วนซึ่ง
ครับ
ก็จะมีอ้วนหลายระดับอีกค่ะยิ่งดัชนีมวลกายเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็จะเป็นอ้วนแบบเกรด1เกรด2เกรด3ไปเรื่อยๆอย่างนั้น
อืม ครับ อ๋อก็คือมีระดับ1ระดับ2ระดับ3มากสุดนี่ระดับไหนครับอาจารย์ระดับ <laughs> ครับโอเคครับก็ดัชนีมวลกายหรือที่เรียกว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ <laughs> ค่ะ
BMI ถูกต้องไหมครับ BMI ซึ่งสามารถวัดเองได้ง่ายโดยการเอาเครื่องคิดเลข
ใช่ค่ะ เอาน้ำหนัก อ่า
มาคิดได้เองนะฮะหรือบางทีมันก็อาจจะมีแอปพลิเคชันในการให้เรากรอกข้อมูลเข้าไปแล้วก็ได้ตัวเลขออกมานะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆที่ทุกคนสามารถดูเองได้ที่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ครับแล้วถ้าสมมุติว่า เราเป็นโรคอ้วนแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันมีความเสี่ยงหรือ มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้เช่นโรคอะไรได้บ้างครับ
ค่ะถ้าเอาแบบตอนนี้กำลัง in trend เลยนะคะคือถ้าเกิดว่าอ้วนจะมีความเสี่ยงที่ถ้าติดโควิดจะรุนแรง
อาใช่
อันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะ
ครับ
ภาวะอ้วนก็ยังทำให้เกิดโรคอื่นๆอีกนะคะเอาตั้งแต่หัวจรดเท้าไปแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับ <chuckles>
เริ่มต้นก็คือเรื่องของอารมณ์เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่จะมีภาวะซึมเศร้าเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของการหายใจก็จะมีโอกาสที่จะเกิดการนอนกรนแล้วก็เกิดทางเดินหายใจที่อุดกั้น
ครับ
นะคะได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
มาถึง หัวใจนะคะก็จะโรคอ้วนก็จะเพิ่มความเสี่ยงของเบาหวานความดันไขมันสูงแล้วก็โรคหัวใจรวมทั้งโรคเส้นเลือดสมองด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ถัดไปที่ช่องท้องก็จะมี ความเสี่ยงที่จะเกิดไขมันเกาะตับเพิ่มขึ้นนะคะเป็นนิ่วในถุงน้ำดีได้เพิ่มขึ้นนะคะมีเรื่องของกรดไหลย้อนเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงของการเกิดไส้เลื่อนนะคะใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับโอ้ครับ
แล้วก็ถ้า ในเรื่องของปัสสาวะก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดการกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ หรือว่ามี บุตรยากอย่างนี้เพิ่มขึ้นนะคะ รวมทั้งเรื่องข้อนะคะพอน้ำหนักตัวเยอะก็จะมีโอกาสที่จะเกิดข้อเสื่อม
อืมใช่ข้อเข่าใช่ไหมครับ
แบบนี้เพิ่มขึ้นด้วยใช่ค่ะ ซึ่งการลดน้ำหนักตัวนะคะจะช่วยลด โรคแทรกซ้อนเหล่านี้ได้หมดเลยนะคะ
ง่ายๆแค่ลดน้ำหนักเท่านั้นเองครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อาจารย์ครับสุดท้ายอยากให้อาจารย์ฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าเราจะมีวิธีในการดูแลตัวเองยังไงให้ห่างไกลจากภาวะอ้วนเนี่ยครับ
ค่ะ ก็ต้องคอยชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็สังเกต
ใช่
เอ๊ะกางเกงคับหรือยังนะคะ
ครับ
ก็ต้องดูแลน้ำหนักตัวสม่ำเสมอนะคะ
อืม ครับ
ก็อย่างที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของพลังงานเข้าพลังงานออกนะคะ ถ้าเกิดอยากลดน้ำหนักเราก็ต้องทำให้พลังงานออกเพิ่มขึ้น ลดพลังงานที่เข้าคือการ ลดการรับประทานอาหาร
ครับ
ทานให้ครบ5หมู่ แต่ว่าควบคุมพลังงาน แล้วก็ลดพลังงานที่รับประทานเข้าไปในแต่ละวันให้ลดลงนะคะ ถ้าเกิดลดพลังงานได้ประมาณ 7,700 กิโลแคลอรี่ น้ำหนักก็จะลด 1 กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือ
อืมครับ
ต้องดูแลน้ำหนักตัวอย่าให้เส้นรอบเอว อย่าให้ดัชนีมวลกายของตัวเองเกินค่ะ
ปัจจัยหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของอาหารเลยใช่ไหมฮะ
แล้วก็การออกกำลังกายค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะครับโอเคครับนอกจากโรคอ้วนนะครับจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ลำบากมากขึ้นและส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยมันยังส่งผลเสี่ยงต่อการเกิดโรคอื่นตามมามากอย่างที่อาจารย์ได้เรียนไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ รวมทั้งโควิด-19 ด้วยนะคะค่ะ
โอเคใช่ครับโควิด -19 ก็ทำให้ถ้าเกิดติดเชื้อแล้วก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างที่เราเห็นในข่าวกันใช่ไหมครับ
รุนแรง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับซึ่งวิธีการในการดูแลลดน้ำหนักหรือว่าดูแลตัวเองเนี่ยก็สามารถใช้หลักการ3อก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อที่1ก็คือเรื่องของอาหารที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับอที่2ก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับอที่3ก็คือเรื่องของอารมณ์นะครับในการปรับอารมณ์ควบคุมตัวเองก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ บางท่านอาจจะต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลดน้ำหนักไม่ได้ บางทีถ้ามาพบแพทย์อาจจะมีการใช้ยาหรือผ่าตัดนะคะ เพื่อลดน้ำหนักถ้ามีข้อบ่งชี้นะคะแต่
ถ้ามีข้อบ่งชี้ไม่ใช่ทุกรายนะครับ ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะใช้วิธีไหนก็ต้องมีการปรับพฤติกรรม3ออย่างที่อาจารย์ต้นพูดเนี่ยร่วมกันไปด้วยเสมอถึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดีค่ะ
ใช่ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงณัฐกรทองแตงจากภาควิชาอายุรศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ความรู้ดีๆกับเรากันในวันนี้ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่กลับมาพบกันในช่วงถัดไปช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ
คุณรู้ไหมที่โรงพยาบาลศิริราชจะทำให้คุณได้พบกับประสบการณ์ใหม่ๆ โดยแอปพลิเคชัน siriraj Connect แอปเดียวที่เชื่อมต่อระหว่างคุณกับโรงพยาบาลทำให้การมาโรงพยาบาลของคุณเป็นเรื่องง่าย เหมือนมีผู้ช่วยคอยแจ้งเตือนวันนัด หมดปัญหาการลืมหรือทำใบนัดหาย เมื่อมาถึงสามารถเช็คอินเพื่อยืนยันเวลานัด ลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์พร้อมตรวจไวท์ไซน์ก่อนเข้าพบแพทย์ จะมากี่ครั้งก็ไม่หลง เพราะสามารถแสดงสถานที่สำคัญภายในโรงพยาบาล และช่วยค้นหาแผนกต่างๆ ให้กับคุณได้ หมดกังวลเรื่องคิวตรวจ คุณสามารถนั่งชิลใช้เวลาส่วนตัวได้อย่างสบายใจ เมื่อใกล้ถึงคิว ระบบจะแจ้งเตือน หรือจะเช็คคิวเองก็ได้แบบ Real Time ส่วนเรื่องการดูแลรักษาที่นี่มีความพร้อมเรื่องการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ คุณสามารถชำระเงินผ่านตู้ kiosk ได้ทั้งเงินสด QR Code บัตรเครดิตและเดบิต หรือผ่านทางศิริราช Connect เพื่อเพิ่มความสะดวกและประหยัดเวลา และยังมีระบบสแกน QR Code ที่ซองยาเพื่อบันทึกข้อมูลและประวัติการใช้ยาของคุณ ศิริราช Connect แอปพลิเคชันดีๆ ที่ช่วยให้การมาโรงพยาบาลของคุณเป็นเรื่องง่ายๆ สร้างรอยยิ้มของความสะดวก รอยยิ้มของความรวดเร็ว รอยยิ้มของความทันสมัย และรอยยิ้มของความห่วงใย พร้อมเดินหน้าพัฒนาศิริราช Connect อย่างต่อเนื่องเพื่อความสะดวกสบายที่โรงพยาบาลตั้งใจมอบให้กับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store Google Play หรือสอบถามรายละเอียดต่างๆ ผ่านไลน์ศิริราช Connect และ Call Center 02 414 1000
หลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่าไซนัสกันบ่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วไซนัสหมายถึงโพรงอากาศในกะโหลกศีรษะที่อยู่รอบโพรงจมูก มีอยู่ข้างละ4คู่นะครับ ที่อยู่บริเวณระหว่างตาทั้งสองข้าง แก้ม หน้าผาก และใต้ฐานกะโหลกศีรษะ ถ้าไซนัสเหล่านี้มีการอักเสบขึ้นมา ก็จะเกิดเป็นโรคไซนัสอักเสบ คนทั่วไปเรียกสั้นๆว่าเป็นไซนัสครับ คนที่เป็นไซนัสอักเสบนะครับ จะมีอาการอยู่4อาการก็คือ 1. มีอาการคัดจมูก 2. มีน้ำมูกนะครับ อาจจะมีน้ำมูกที่เป็นไหลมาข้างหน้า หรือว่าไหลลงคอก็ได้ 3. มีอาการปวดตามใบหน้า ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเกิดกับไซนัสไหน และสุดท้ายก็คือมีความผิดปกติของการรับกลิ่น อาจจะได้กลิ่นลดลง หรือว่าการได้กลิ่นเหม็นในจมูกก็ได้ จะเห็นได้ว่าอาการเหล่านี้นะครับ ดูแยกยากจากการที่เป็นหวัดธรรมดาแต่ถ้าเป็นหวัดธรรมดาโดยทั่วไปเนี่ยจะหายได้ภายใน 7-10 วัน ถ้าเป็นนานกว่านั้น เป็นนานกว่า 10-14 วัน ก็สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นโรคไซนัสอักเสบครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่า ไซนัสอักเสบนั้นเกิดจากการติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรีย ถ้าเกิดจากการติดเชื้อไวรัสก็มักจะหายได้เอง ถ้าเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียก็มักจำเป็นจะต้องได้รับยาฆ่าเชื้อร่วมด้วยครับ ครับอย่างแรกนะครับการรักษาก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการว่ายน้ำในระหว่างที่เป็นไซนัสอักเสบ อันที่3ก็คือว่า หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายคือหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในที่ที่มีฝุ่นควันหรือสารก่อความระคายเคืองเพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็สารก่อความระคายเคืองทั้งหลายเนี่ยมีผลทำให้เยื่อบุจมูกมีอาการบวมมากขึ้นครับ เมื่อเป็นไซนัสอักเสบแล้วมาพบแพทย์นะครับแพทย์ก็ใช้ยารักษาตามอาการเช่นยาลดอาการคัดจมูกยาแก้แพ้ลดน้ำมูก อาจจะให้มียาพ่นจมูกและก็แนะนำให้มีการล้างโพรงจมูกด้วยน้ำเกลือนะครับ ในกรณีที่มีการติดเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยแพทย์ก็พิจารณาให้ยาฆ่าเชื้อด้วยนะครับโดยทั่วไปถ้าเป็นไซนัสอักเสบธรรมดาแบบที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไร การรักษาถ้าได้รับการรักษาอย่างถูกต้องนะครับก็มักจะหายได้ภายใน2สัปดาห์แต่สิ่งสำคัญก็คือถึงแม้ว่าการจะดีขึ้นแล้วผู้ป่วยก็ควรมาตามนัดของแพทย์อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าโรคหายจริงๆในบางกรณีตัวโรคอาจจะไม่หายจริงและอาจจะกลายเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังซึ่งเมื่อเป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังแล้วมันจะทำให้ยากต่อการรักษามากขึ้นครับ เราก็ต้องรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ถ้ารู้ตัวว่าเป็นหวัดเนี่ยก็ให้รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าปฏิบัติได้ตามแนวทางดังที่กล่าวไปนะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดเป็นไซนัสอักเสบได้ครับถ้าสงสัยว่าตนเองเป็นโรคไซนัสอักเสบนะครับก็แนะนำให้รีบมาพบแพทย์ ในผู้ป่วยบางคนที่มีเยื่อบุจมูกบวมมากแพทย์หูคอจมูกอาจจะมีการส่องกล้องเข้าไปตรวจในโพรงจมูกและใช้เครื่องมือดูดเอาน้ำมูกหรือว่าหนองที่ค้างๆอยู่ในโพรงจมูกหรือส่วนลึกๆออกมาได้เพื่อเป็นการลดเชื้อโรคที่อยู่ในจมูกและทำให้ตัวโรคหายง่ายขึ้นครับ
วันนี้ครับ เราจะทำให้การพบแพทย์เป็นเรื่องง่ายๆ พบหมอง่ายแค่ปลายนิ้ว เพียงแค่ 3 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมตัวก่อนพบแพทย์ออนไลน์ หลังจากกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเรียบร้อย ก็กรอกข้อมูลและทำการส่งเอกสารรับรองสิทธิ์ ขั้นตอนที่ 2 พบแพทย์ออนไลน์ เมื่อถึงวันนัดหมายตรวจ พยาบาลจะทำการติดต่อไปยังผู้ป่วย ขั้นตอนที่ 3 ชำระเงินและรอรับยาทางไปรษณีย์ เมื่อคุณหมอได้วินิจฉัยอาการ และเภสัชกรแนะนำยาแล้ว จากนั้นผู้ป่วยหรือญาติชำระเงินผ่านศิริราช Connect ตามขั้นตอนง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว และรอรับยาทางไปรษณีย์ได้เลย และนี่คืออีกหนึ่งช่องทางดีๆ ที่ทางโรงพยาบาลศิริราชจัดทำขึ้นมาเพื่อรองรับสถานการณ์ที่เราต้องใช้ชีวิตอย่างมีระยะห่าง ให้คุณหมอสามารถติดตามอาการ และรักษาผู้ป่วยได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งผู้ป่วยก็ไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลกับสภาวะที่เสี่ยงเช่นนี้ มาร่วมกันใช้บริการพบหมอง่ายแค่ปลายนิ้ว เพื่อลดความเสี่ยงต่อตัวเอง และรับผิดชอบต่อผู้อื่น
การกลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือปัสสาวะไม่สุดนั้น จริงๆแล้วอาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้ครับ ต้องบอกว่าสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนั้น เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ ทั้งปัจจัยภายใน เช่น โรคทางพันธุกรรม และปัจจัยภายนอก เช่น การรับประทานอาหาร การใช้ชีวิต แต่เราพบว่ามีปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลทำให้ผู้ชายเนี่ยมีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมากที่สูงขึ้น นั่นคือภาวะต่อมลูกหมากโตครับ โดยที่อาการของต่อมลูกหมากโตมีได้หลากหลายรูปแบบ เช่น ปัสสาวะบ่อย ตอนกลางคืนต้องตื่นมาปัสสาวะหลาย ๆ ครั้ง ปัสสาวะกลั้นไม่อยู่ รวมถึงเวลาจะเริ่มปัสสาวะอาจต้องมีการเบ่งร่วมด้วย บางรายอาจจะมากถึงขั้นมีปัสสาวะปนเลือดก็เป็นได้ครับ ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะหนึ่งในระบบสืบพันธุ์เพศชาย อยู่หน้าต่อลำไส้ตรง และอยู่ใต้ต่อกระเพาะปัสสาวะ โดยที่ตัวต่อมเนี่ยจะล้อมรอบส่วนหนึ่งของท่อปัสสาวะอยู่ ต่อมลูกหมากจะถูกกระตุ้นด้วยฮอร์โมนเพศชาย เรียกว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนครับ ดังนั้นเมื่ออายุมากขึ้นก็มีความเสี่ยงที่จะได้รับการกระตุ้นมาเป็นระยะเวลานาน ก็มีโอกาสทำให้เกิดเป็นโรคต่อมลูกหมากโตได้มากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งอาการของต่อมลูกหมากโตเกิดจากการที่ตัวก้อนที่มันโตขึ้นเนี่ยอาจจะไปกดเบียดบางส่วนของท่อปัสสาวะ และทำให้เกิดอาการดังกล่าวที่ได้กล่าวไปข้างต้นครับ โดยสรุปนะครับ การกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ปัสสาวะบ่อย และปัสสาวะไม่สุดนั้น ไม่ได้เป็นอาการที่บ่งชี้ของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ อาการดังกล่าวอาจเกิดขึ้นจากภาวะของต่อมลูกหมากโตก็ได้ โดยที่ไม่ได้เป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ทางที่ดีหากมีอาการดังกล่าวควรรีบไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษา และทำการเจาะเลือด คือค่า PSA ซึ่งเป็นค่าที่บ่งชี้ของโรคมะเร็งต่อมลูกหมากครับ
การรักษา อาจไม่ได้อยู่เฉพาะในโรงพยาบาล เพราะโรงพยาบาลที่ดีที่สุด คือบ้าน หมอพยาบาลที่ดีที่สุด คือคนในครอบครัว มาเรียนรู้วิธีสร้างความสุขให้ผู้สูงวัย ด้วยการสร้างต้นแบบศูนย์ผู้สูงอายุศิริราช เพราะการให้เท่ากับการรักษา
กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ เป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้าน โดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ผมมักมีความรู้สึกแบบนี่เราจริงๆหรอ เราเกิดมาได้ยังไง นี่เรามีชีวิตจริงๆหรอ มันแปลกๆ ทำไมถึงได้ยิน ทำไมถึงมองเห็น นี่ตัวเราหรอ ทำไมเราขยับได้ ทำไมเราถึงมีความคิด แล้วทำไมคนเราถึงต้องเกิดมา พวกเราเกิดมาทำไม มองมือตัวเองแล้วถาม นี่มือเราหรอ จับตัวเองแล้วถาม นี่ตัวเราหรอ อาการแบบนี้ตอนอยู่คนเดียว ผมนอนประมาณตี 2แล้วตื่นเที่ยง ผมเป็นอาการทางจิตหรือแค่คิดไปเอง ควรแก้อย่างไรดีครับ
หากความคิดที่เกิดขึ้นรบกวนจนทำให้นอนไม่หลับ กังวลใจ รู้สึกหักห้ามความคิดได้ยาก แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์ค่ะ เนื่องจากอาจจะต้องมีการซักประวัติเพื่อประเมินข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ลูกชายอายุ1 ขวบ 7 เดือน แอบกินยาบลูเฟก400 เม็ดสีชมพูเข้าไป น้องจะเป็นอันตรายและมีวิธีแก้ไหมคะ
ยาเกินขนาดเล็กน้อย อาจมีผลข้างเคียงคือ ระคายเคืองกระเพาะอาหาร หรือมีเลือดออกในกระเพาะอาหารได้ แต่เป็นไม่นาน แนะนำให้สังเกตอาการ หากปวดท้องมาก ถ่ายดำ หรือถ่ายเป็นเลือด แนะนำมาพบแพทย์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ใช้ยาอาวามิสในตอนเย็นและเที่ยงคืน รวม2 ครั้งได้หรือไม่ครับ ดึกๆมีอาการแน่นจมูกมากๆครับ
ได้ค่ะ เพราะยาค่อนข้างปลอดภัย แต่การใช้ยาเป็นการแก้ปลายเหตุนะคะ ควรจัดสิ่งแวดล้อมในห้องนอน และถ้านอนห้องแอร์ ควรนอนให้ถูกต้อง จะได้ใช้ยาให้น้อยลงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสต นาสิก ลาลิงส์วิทยาค่ะ
อายุ 22 ปีค่ะ ก่อนหน้านี้ประจำเดือนมาไม่ปกติ เดือนเว้นเดือนหรือ 2 เดือนบ้าง จึงไปพบแพทย์ ล่าสุดพบถุงน้ำในรังไข่ คุณหมอจึงให้ยาคุมเมอร์ซิลอนมาทาน 2 เดือน และกลับไปเช็คอีกครั้งว่ามีขนาดเล็กลงหรือไม่ ปัญหาอยู่ที่ดิฉันไม่เคยใช้ยาคุม อยากทราบวิธีการทานเพื่อใช้รักษาถุงน้ำในรังไข่ค่ะ ว่าต้องทานอย่างไร เท่าที่อ่านคือทานครบแผง 21 เม็ด แล้วเว้น 7 วันจึงขึ้นแผงใหม่ ในกรณีของดิฉัน ทานเพื่อรักษาถุงน้ำ ต้องทานทุกวันตอนกลางคืนตามที่ระบุข้างกล่อง โดยไม่ต้องเว้น 7 วันก่อนขึ้นแผงใหม่หรือเปล่าคะ
การทานยาคุมจะต้องทานให้หมดแผง ทานในเวลาเดียวกันของทุกวัน บวกลบไม่เกิน 1 ชั่วโมง ไม่ลืมทานยา ถ้าเป็นยาคุมชนิด 21 เม็ด จะต้องเว้น 7 วัน เพื่อให้รอบเดือนมา และทานเม็ดต่อไป หรือขึ้นแผงใหม่ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเช่นนี้ค่ะ เพราะว่าคุณต้องการรักษาให้รอบเดือนมาตรงตามปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาค่ะ
ดิฉันอายุ 42 ปี ตรวจพบมีก้อนเนื้อและซีสต์ที่เต้านมมาประมาณ 14 ปี และตรวจประจำทุกปีมาโดยตลอด โดยไม่ได้มีคำวินิจฉัยที่ต้องผ่าออก และไม่มีประวัติคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม ต่อมาใน 2 ปีหลังนี้ ที่เต้านมด้านซ้ายมีก้อนหนึ่งที่เดิมมีขนาดจาก 9x7 มิลลิเมตรมาเป็น 14x9 มิลลิเมตรในระยะเวลา 2 ปีนี้ และครั้งล่าสุดพบว่ามีเส้นเลือดมาเลี้ยงที่ก้อนมากกว่าปกติ เดิมไม่มี แต่อาจเคยมี feeding vessel จำนวนก้อนโดยรวมที่ข้างซ้ายนี้ประมาณ 4 ก้อน และมีซีสต์จำนวนหนึ่ง ผลเป็น Breast Imaging Reporting and Data System ระดับ 4 ปัจจุบันรอ follow up อีกครั้งใน 3 เดือน แต่มีความกังวลว่า 1. เส้นเลือดมาเลี้ยงที่ก้อนมากกว่าปกติมีนัยยะอย่างไรต่อการวินิจฉัยคะ 2. เส้นเลือดมาเลี้ยงที่ก้อนมากกว่าปกติที่ก้อนนี้จะหายไปเองในภายหลังได้หรือไม่ 3. เส้นเลือดมาเลี้ยงที่ก้อนมากกว่าปกติ ต่างจาก feeding vessel อย่างไรคะ 4. หากไม่ทำการผ่าตัดออกแต่คอยติดตามอยู่เรื่อยจะมีความเสี่ยงอย่างไรบ้างคะ หรือถ้าเลือกที่จะผ่าตัดความเสี่ยงของการผ่าตัดคืออะไรบ้างคะ เนื่องจากที่ผ่านมาไม่เคยผ่าตัดอะไรหรือเจ็บป่วยหนักเลยค่ะ
ก้อนที่เต้านมที่เป็นมะเร็ง มักจะโตเร็วเป็นเท่าตัว ค่าเฉลี่ยจะโตขึ้น1เท่าในเวลาประมาณ3เดือน ดังนั้นหากก้อนที่เต้านมขนาดเปลี่ยนแปลงน้อยมากในเวลา2ปี โอกาสจะเป็นมะเร็งก็มีน้อยค่ะ แต่ที่ชวนให้หมอสงสัยคือ การที่มีเส้นเลือดมาเลี้ยงที่ก้อนมากกว่าปกติ ซึ่งเซลล์มะเร็งสามารถปล่อยสารที่กระตุ้นให้เนื้อเยื่อบริเวณรอบๆ สร้างเส้นเลือดมาเลี้ยงก้อนมะเร็ง เพื่อป้อนอาหารให้มะเร็งโตเร็ว ดังนั้นเมื่อแพทย์ตรวจพบก้อนในเต้านมที่มีเลือดเลี้ยงมากกว่าปกติ ก็จะชวนให้สงสัย แต่การสงสัยมะเร็งจะอาศัยองค์ประกอบหลายด้านร่วมกัน ทั้งลักษณะอาการ การตรวจร่างกาย การเปลี่ยนแปลงของโรค ผลการตรวจเมมโมแกรม และอัลตราซาวด์ เมื่อประเมินโดยรวมแล้ว แพทย์ผู้ดูแลคิดว่าไม่ได้น่าสงสัยมาก จึงแนะนำให้ติดตามดูการเปลี่ยนแปลงที่ 3 เดือนค่ะ วิธีที่จะช่วยยืนยันว่าเป็นมะเร็งหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งคือ การเจาะชิ้นเนื้อดูค่ะ ก้อนเล็กการผ่าตัดออกจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่าการเจาะชิ้นเนื้อ การเจาะชิ้นเนื้อใช้แค่ฉีดยาชา อัลตราซาวด์หาตำแหน่งและเครื่องมือเข็มขนาดเล็กประมาณไส้ปากกาลูกลื่น เจาะและส่งเนื้อตรวจ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาศัลยศาสตร์ค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมถามเข้ามากันในวันนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพ ก็สามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งเข้ามาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นมาให้คำตอบเองครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดี มีสาระ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ